สวัสดีทุกท่านครับ ช่องเกษตร family นะครับ วันนี้เรามา แนะนำต้นโชคเก้าชั้นนะครับ ไม้มงคลนะครับที่กำลัง มีความต้องการ ของตลาดและก็เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มาดู ตัวอย่างต้นโชคเก้าชั้น ต้นเล็กนะครับ หรือต้นจิ๋วนะครับ ทีนี้กระถางประมาณ สาม นิ้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูลักษณะของ โชคเก้าชั้นต้นนี้ก่อนนะครับ ลักษณะ เป็นโชคเก้าชั้นด่างนะครับ ดูความด่างของใบนะครับ มีลายเขียวอ่อน แล้วก็ มีชมพูนะครับ ด่างชมพูติดตรง ใบ ใบเลี้ยงเล็กๆนะครับที่ด้านล่างนะครับ ต้นนี้ก็ มีความโดดเด่นสวยงามนะครับ ลักษณะใบก็เป็นใบ รูป ใบโพนะครับ ก็จะมี กระดูกนะครับ สีเขียวๆนะครับ มีสะโพกโค้งมนนะครับ ตรงสะโพกก็ติดชิดกับ ตรงสะดือนะครับ สะดือตรง ตรงคอใบนะครับ ก้านของ โชคเก้าชั้นนะครับ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงโคนก็จะมีสีชมพู เล็กน้อยนะครับ มีต้นนี้ก็มีอยู่สาม สี่ใบนะครับ แล้วก็ วัสดุปลูกนะครับ ก็ใช้ กาบมะพร้าวสับนะครับ ก็มีหินภูเขาไฟ แล้วก็ ถ่านเล็กน้อยนะครับ ผสมปนอยู่กับกาบมะพร้าวนะครับ การรดน้ำก็พยายามลดโคนใบนะครับ โคนต้นนะครับ ลดใต้ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางนะครับ ใช้กระถาง ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ เราก็จะใช้ กาบมะพร้าวสับนะครับ เป็นวัสดุอย่างเดียวเลยนะครับ ใส่ ใส่ลงไปนะครับ ก็ นำกระถาง มาตั้งดูนะครับก็ให้มัน ให้กระถางเก่าอยู่ตรง เท่าเสมอกันนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ ขออนุญาตนะครับ ทำการ เปลี่ยนกระถางครับ วัสดุปลูกอาจจะ หลุดนะครับแต่เราก็ ใส่ด้านข้างนะครับใส่ด้านข้างให้แน่น กดลงไปนะครับด้านข้าง ปัจจุบันก็กระแสของโชคเก้าชั้นก็ ราคาก็ดีนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ โดยเฉพาะการซื้อขายผ่านออนไลน์นะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กนะครับจนถึง ต้นใหญ่ถ้าขนาดนี้นะครับก็อีกประมาณสองปีนะครับถึงจะ มีโอกาสที่จะ ขยายพันธุ์นะไม่ว่าจะเป็นการ แยกหน่อการ ตัดยอดนะครับ หรืออาจจะเป็นการ เพาะเมล็ดนะครับโดยการ ออกฝักของต้นโชคเก้าชั้นนะครับแล้วก็นำ เมล็ดมาเพาะนะครับ การผสมเกสรต่างๆก็คงจะต้อง รอให้ต้นโตแล้วก็มีความพร้อมในการ ออกดอกขยายพันธุ์นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืม กดติดตามช่องเกษตร family นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางโชคเก้าชั้น ให้รับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ